สว่านแบต IMAX สว่านแบต IMAX สว่านอเนกประสงค์ที่สามารถเจาะได้ทั้งปูน เหล็กแผ่น และไม้ได้อย่างง่ายดาย สว่านแบต IMAX มาพร้อมกับกล่องที่คุณสามารถพกพาไปไหนได้อย่างสะดวกสบาย สว่านแบต IMAX ปรับได้ถึง สาม ระบบ เจาะไม้ เจาะปูน เจาะเหล็ก อีกทั้งยังมีความเร็วรอบสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์แรงสะใจ ตัวแบตเตอรี่มีปุ่มกดให้เช็คไฟด้านหลังของตัวแบต อีกทั้งยังมีดอกสว่านคุณภาพดีพร้อมใช้งาน แข็งแรงทนทาน มีไฟ แอล อี ดี ที่สว่างพร้อมทำงานในที่มืดได้ตลอดเวลา ทดสอบเจาะไม้ได้ถึง หกร้อย รูต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ในส่วนของตัวสว่านมีวัสดุยางหุ้มอย่างดี เพื่อป้องกันสว่านเมื่อตกกระแทกให้เรื่องงานเจาะเป็นเรื่องง่ายๆ ไม่ใช้สว่านแบต IMAX ไม่ต้องมีสายไฟให้เกะกะ สว่านแบต IMAX สุดยอดของสว่านแบต สว่านแบต IMAX รับประกันสินค้าถึง หก เดือน เรื่องงานช่างไว้ใจ IMAX